โอ้โห ตกไม่พักเลยอ่ะ ไปไหนได้ล่ะครับเนี่ย ว่าจะออกไปข้างนอกแล้ววันนี้ มีนัด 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 มีนัดทุกวันอาทิตย์ไง ตกไม่พักเลย ยังไม่ได้กินข้าวด้วยครับเพื่อนๆ <laughs> สงสัยต้องไปดูอาหารตู้แล้วนะโหฟังเสียงตกตั้งแต่สี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วมั้งนะโห เห็นไหม ตกจริงจัง ตกไม่พัก ไม่ได้ไปไหนเลย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม เพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย <laughs> ตู้กดเซเว่นเนี่ย ตู้ประทังชีวิต มีอะไรกินบ้างวะเนี่ย โอ้ มีแต่ของซ้ำๆ ฝนตกตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ยเนาะ ไปไหนไม่ได้เลย
นี่ไปหยดอะไร เออ เปียกหมดอ่ะ โหนฟาดอะข้างบน
โอ้โห น้ำท่วมแล้วมั้งเนี่ย ตกขนาดนี้ ตกหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยใช่ป่ะ ตกหนักแล้วเนาะ
อืม อืม
มีอะไร มีพายุเปล่า ใช่ป่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ฟังข่าว
ไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้เลย เสื้อผ้าเปียกปอนหมดเลยเหรอลุง
อืม
ไหนลมมาทางไหน
อืม
ลมมันมาทางนู้นเหรอ
อืม
มันลง อ๋อ มันลงลิฟต์มา โอ้ ลงก็ออกตรงนี้
มันไม่ลงไม่ถึงลิฟต์เลย
<laughs>
สาดนั่นนะ
โอ้สาดมา
ตรงหัวบันไดอ่ะ
โอ้